มาดู การเมือง
ครับ
มาดูการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะคะก็เรียกขอเป็นควันหลงกันแล้วกันเพราะว่าเนี่ยเขาแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้เจอกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็ขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยกันแล้วกันนะคะกรณีของคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภนะคะประธานพรรคชาติพัฒนา แถลงข่าวร่วมกันกับคุณกรณ์ จาติกวณิชนะคะหัวหน้าพรรคกล้าซึ่งก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเนี่ยโฆษกของทั้งสองพรรคก็ออกมาให้ข่าวกับนักข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการร่วมกันแถลงข่าวด้วยกันของทั้งสองท่านคนก็ เดากันไปต่างๆนานาว่านี่น่าจะเป็นการควบรวมพรรคทั้งสองพรรคเนี่ยนะคะปรากฏว่าในวันที่มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะก็เอ่อคือตอนที่มีตอนที่มีเนื้อหาออกปรากฏออกมาตามสื่อเนี่ยคนก็ตีความกันไปต่างๆนานาว่าตกลงยังไงยันเห็นพาดหัวหลายสำนักบอกว่ากรทิ้งพรรคกล้า
ครับ อืม ก่อนจึงพรรคกล้าที่ตัวเองตั้งขึ้นมาแล้วเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะอ่า
อ่า อ่ากรทิ้งพรรคกล้าเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับชาติพัฒนาเนี่ยนะคะแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ
นะคะย้อนไปดูวันที่แถลงข่าวนิดนึงก็แล้วกันนะคะย้อนประเด็นข่าวกันนะคะวันนั้นเนี่ยมีการแถลงข่าวกันที่ศาลาพิธีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีที่โคราชนะคะจังหวัดนครราชสีมาคุณสุวัจน์ กับคุณกรณ์นะคะก็มีการแถลงข่าวร่วมกันแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวค่ะเพราะว่ามีคำถามเกิดขึ้นมากมายนะคะหลังจากการแถลงข่าวก็นักข่าวก็ก็สอบถามถึงเรื่องของการมาร่วมมือร่วมงานกันระหว่างคุณกรณ์กับคุณสุวัจน์นะคะก็บอกว่า
อืม
พรรคชาติพัฒนาเล็งเห็นปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแล้วมันจะมีผลกระทบกับทุกกลุ่มอาชีพประกอบกับที่สุดแล้ว สภาหรือรัฐบาลก็จะมีอายุจนถึงมีนาคมปีหน้าอย่างช้าที่สุดนะคะก็คงจะมีการเลือกตั้งกันหลังจากนั้นฉะนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคการเมืองที่ต้องมีการเตรียมตัวและอาสาจะเข้ามาแก้ไขปัญหาและตนคิดว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดขณะนี้ ที่เป็นปัจจัยในการชี้ขาดหรือการตัดสินของพี่น้องประชาชนคือเรื่องเศรษฐกิจฉะนั้นชาติพัฒนาก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องนี้เนี่ยนะคะทีนี้ คุณกรณ์นะคะคุณคุณสุวัจน์ก็บอกว่า เชื่อได้เลยว่าได้เชิญคุณกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่และก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังและเป็นผู้ที่มีภาพลักษณ์ที่ดีและเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจเป็นที่ยอมรับมาทำงานร่วมกันเพื่อจะนำไปสู่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะคะขณะที่คุณกรณ์ก็บอกกับคุณสุวัจน์ก็บอกว่าสัปดาห์นี้คุณกรณ์จะมีผู้ร่วมงานในเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเป็นทีมเศรษฐกิจของคุณกรณ์ที่จะพามาอีกหลายคนเพื่อมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติพัฒนาภายในสัปดาห์หน้านั่นก็คือสัปดาห์นี้
ครับ
นะคะเอาใหม่นะคุณกรณ์บอกกับคุณสุวัจน์ว่า จะมีทีมของคุณกรณ์ที่เป็นทีมเศรษฐกิจจะพามาด้วยหลายคนเพื่อมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติพัฒนาภายในสัปดาห์นี้ ก็ถือว่าเมื่อเปิดตัวคุณกรณ์แล้วก็ลงมือทำงานเลยเพราะตั้งใจให้คุณกรณ์ดูแลเรื่องเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนฉะนั้นสัปดาห์นี้คุณกรณ์ก็จะมีทีมงานจะมีผู้ที่เก่งเรื่องเศรษฐกิจที่จะเป็นทีมเศรษฐกิจกับคุณกรณ์มาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก็ถือว่าพรรคชาติพัฒนาก็ได้ผู้ร่วมงานที่ดีจะทำให้ชาติพัฒนาเข้มแข็งขึ้นนะคะในขณะที่ นักข่าวก็ถามถึงว่า ในฐานะประธานพรรคชาติพัฒนาส่วนตัวคิดว่าคุณกรณ์เหมาะจะนั่งเป็นหัวหน้าพรรค ต่อไปหรือเปล่า
อืม
คุณสุวัจน์ก็บอกว่าคุณกรณ์ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและเก่งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เชื่อมั่นว่าเมื่อคุณกรณ์มาร่วมงานกับชาติพัฒนาแล้วคุณกรณ์สามารถที่จะมีบทบาทสำคัญในการเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ส่วนตำแหน่งอะไรที่เหมาะสมนั้นก็เป็นเรื่องที่สมาชิกพรรคก็จะได้พิจารณากันต่อไปนะคะ ขณะที่คุณกรณ์เองนะคะเอ่อ เนี่ยค่ะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณสุวัจน์
ฮะ
ลิปตพัลลภส่วนหนึ่ง
ซึ่งฟังที่คุณนันยาอ่านคำสัมภาษณ์ของคุณสุวัจน์ กับคุณกรณ์เนี่ยนะ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
ชัดเจนว่า หนึ่งเนี่ยนะ คุณสุวัจน์ชวนคุณกรณ์มามาอยู่ด้วยแต่มาคือคือเดี๋ยวนี้กฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยมันมันยุ่งยากซับซ้อนกว่ายุคก่อนเยอะ
ค่ะ ค่ะ คือตอนนี้ไม่สามารถรวมพรรคเข้าด้วยกันได้นะคะ
อ่า เมื่อก่อนจำได้ไหมสมัยคุณทักษิณ
ค่ะ
นะครับคุณทักษิณเลือกตั้งสมัยแรกนะแล้วก็เลือกสมัยที่สอง
ค่ะ
เลือกสมัยที่สองเนี่ยคุณทักษิณตั้งใจจะยึดสภาทั้งหมดเลย
อืม
ก็เกิดปรากฏการณ์ควบรวมพรรค
อืมค่ะ
นะ มีพรรคหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคชาติพัฒนานะก็ก็มีคุณสุวัจน์เนี่ยนะก็ไปเข้าร่วมกับคุณทักษิณนะไปร่วมรัฐบาล
ค่ะ
พรรคความหวังใหม่พลเอกชวลิตนะครับก็ไปเข้าคุณทักษิณพรรคเสรีธรรม
ค่ะ
คุณพินิจจันทรสุรินทร์
ค่ะ
คือหลายต่อหลายพรรคเนี่ยคำว่าควบรวมพรรคมันก็เกิดขึ้นตอนนั้นกฎหมายพรรคการเมืองมันยังไม่ไม่มีรายละเอียดยิบย่อยแบบปัจจุบันแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่คุณนัญญาบอกเนี่ยจะไปประกาศว่าเอาพรรค
ค่ะ
กล้าจะรวมกับพรรคชาติพัฒนาประกาศไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่ขนาดยังไม่ประกาศนี่คุณศรีสุวรรณยังจะไปร้อง
ใช่ใช่
ให้ตรวจสอบเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าเท่าที่ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของคุณสุวัจน์เมื่อสักครู่ก็คือว่าคุณกรณ์กับทีมเนี่ยจะมาสมัครเป็นสมาชิก
นะ เป็นเรื่องบุคคล
อ่าจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติพัฒนาซึ่งคำว่าทีมคุณกรณ์เนี่ย
อืม ครับ
จะมากันกี่คนเท่าไหร่ทั้งหมดหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะคะสัปดาห์นี้น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้
ไม่รู้อ่า
คนหนึ่งที่คนก็ถามว่า ท่านนี้เนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทในพรรคกล้าเหมือนกันก็คือคุณอรรถวิทย์ สุวรรณภักดี
ครับ
คุณเอ๋เนี่ย จะตามคุณกรณ์มาด้วยหรือเปล่า
อืม
นะคะเรนไป ดูใน Facebook ของคุณเอ๋อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีเพราะว่ามันมีกระแส กระแสก็บางบ้างก็บอกว่าคุณอรรถวิชช์ไม่น่าจะมาแล้วล่ะอาจจะไปอยู่พรรคอื่นหนุนพูดไปถึงเรื่องพรรครวมไทย
อืม
สร้างชาตินะ
สร้างชาติ คุณพิรพันธ์
ของคุณพีรพันธ์
อ่า
แต่คุณเอ๋อรรถวิชช์เนี่ยโพสต์ข้อความใน Facebook ในวันนั้นเนี่ยนะคะบอกว่าผมเชื่อมั่นพี่กรณ์มันเป็นการรวมเอาความแข็งแกร่งประสบการณ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองมาไว้ในที่เดียวกันแฮชแท็กกล้าพัฒนาชาติ
อืม
คือพอติดแฮชแท็กนี้ปุ๊บเนี่ย คนก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกแพรมแพรมอ่า
ว่า อ่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะมีการ เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนชื่อพรรคนะคะเอาสองพรรคนี้มาสมาร์ทกัน
ครับ อืม
นะคะซึ่งชื่อที่มีความเป็นไปได้ตามตามกระแสข่าวนะคะชื่อที่มีความเป็นไปได้เนี่ยมากที่สุดก็คือ กล้าพัฒนาชาติหรือพรรคกล้าพัฒนา
อืม
นะคะพรรคกล้าพัฒนากับกล้าพัฒนาชาติ
ครับ
มันก็คือการเอาสองพรรคนี้มาผนวกรวมกันเนี่ยนะคะแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยการยุบรวมพรรคมันยังทำไม่ได้เพราะว่ามันติดขัดเรื่องข้อกฎหมายที่นี่ในการวันแถลงข่าวฉันจำได้ที่ที่บอกว่าคนก็ตีความไปต่างๆนานาแล้วก็บอกว่าทำไมแถลงข่าวไม่ชัดเจนมันคลุมเครือใน
อืม อืม
Facebook คุณอรรถวิชช์เนี่ยปรากฏว่ามี มีท่านหนึ่งนะคะ ได้เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์เมื่อสักครู่ของคุณเออรรถวิชช์เนี่ย ท่านก็ถามว่าคุณเอต้องชัดเจนอย่าคลุมเครือ
อืม
คุณเอก็เลยตอบกลับท่านนั้นไปบอกว่าไม่คลุมเครือครับมันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายต้องรอประชุมใหญ่ของฝั่งชาติพัฒนาเรื่องชื่อพรรคใหม่กับหัวหน้าพรรคและทีมบริหารใหม่ครับมันเป็นขั้นตอนทางกฎหมายพรรคการเมือง
ฮะ
คือตอบอย่างนี้คือชัดเจนว่าเขาแถลงข่าวเนี่ย มันยังชัดเจนไม่ได้เพราะมันยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายอยู่
อืม แต่ว่าถ้าดูรูปการนะนะคุณนิยา
ค่ะ
ตัดเรื่องการเอามาควบรวมทิ้งไปเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่เราเห็นแล้วก็ที่ฟังคุณสุวัจน์สัมภาษณ์ที่ว่าคุณกรณ์บอกเดี๋ยวจะมีคนมาอีกเนี่ยนะมือเศรษฐกิจ ก็จะเป็นเรื่องของการการมาส่วนบุคคลคุณกรณ์บอกแล้ววันนี้มาในนามกรณ์ไม่ได้มาในนามกล้าในวันแรกที่บ้านคุณสุวัจน์ที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็จะมาในนามสมบัติสมชายอะไรก็ว่าไปไม่เกี่ยวกับพรรคกล้าพรรคกล้าก็จะตั้งอยู่อย่างนั้นนะณนาทีนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งอยู่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าในชาติพัฒนาจะมีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนยังไงปรับเปลี่ยนเรื่องเอ่อเรื่องบุคลากรเรื่องตำแหน่งหัวหน้าพรรค
ค่ะ ค่ะ
นะ วันนี้คือคุณเทวันน้องชายคุณสุวัจน์ลิปตปัลลภถ้าพูดกันตามตรง คุณเทวันเนี่ยประสบการณ์ทางการเมืองไม่มาก นะมา จุดขาย คุณกรณ์เนี่ยมีจุดขายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
อืม ค่ะ
วัน วิธีการคืออะไรคุณกรณ์ก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคก็หมดพันธะ
ค่ะ
พรรคก็ยังอยู่
ค่ะ
นะครับจะส่วนว่าอนาคตจะไม่อยู่จะอะไรก็ก็เป็นกระบวนการที่ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคชาติพัฒนา
ค่ะ ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ
คุณกรณ์ก็เดินตัวปลิวเข้าไปพรรคชาติพัฒนาพรรคชาติพัฒนาก็ที่เมื่อกี้คุณณัฐวิทย์บอกก็จะมีการประชุมใหญ่
ค่ะ
ประชุมใหญ่เพื่อปรับเปลี่ยนการกรรมการบริหารพรรคอาจจะตั้งคุณกรณ์เป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องมีตำแหน่งดีๆแหละนะแล้วก็ จะเปลี่ยนชื่อพรรคไหมก็ไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญ
อืม
นะครับมติของที่ประชุมพรรคมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามกฎหมาย
ค่ะ
นะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าวันอังคารคือพรุ่งนี้ค่ะ วันที่หกสิงหาขออภัย เอ่อ หก กันยามั้งคะ หกกันยานะคะ พรรคชาติพัฒนาเนี่ยจะมีการประชุมใหญ่ประจำปี
ครับ
เพื่อพิจารณาเลือกกรรมการบริหารพรรคในตำแหน่งที่ว่างลงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยว่างอยู่เจ็ดตำแหน่ง รวมถึงตำแหน่งกรรมการยุทธศาสตร์สี่ตำแหน่ง คือยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจ ด้านการเมือง ด้านความมั่นคง แล้วก็ด้านเทคโนโลยีนะคะ โดยอันนี้กระแสข่าวก่อนนะ กระแสข่าวก็ไปถึงขนาดที่ว่าเป็นไปได้ไหม ว่าอาจจะมีการให้คุณกรณ์ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
แล้วก็อาจจะมีการดันให้เป็นแคนดิเดต ของนายกรัฐมนตรีของพรรคชาติพัฒนาด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้แคนดิเดตเนี่ยคนหนึ่งที่แน่ๆแล้วก็คือคุณเทวัญลิปตพัลลภซึ่งเป็นน้องชายของคุณ คุณสุวัจน์นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือคุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูลนะคะ ขออภัยขออภัยขออภัย ตอนนี้มีตำแหน่งเลขาธิการของพรรค แคนดิเดตเนี่ยมีอยู่สองคนก็คือคุณเทวัญกับคุณหมอวรรณรัตน์นะคะ ส่วนชื่อพรรคก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ และที่สำคัญที่จะต้องติดตามกันต่อก็คือว่า แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของชาติพัฒนานั้นจะเป็นคุณกรณ์หรือไม่
ครับ
นะคะ
คือเกมนี้เนี่ยนะครับพรรคชาติพัฒนาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเป็นตามนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางออกที่ดีของพรรคชาติพัฒนาเพราะว่า ถ้าไม่มีอะไรใหม่ๆเนี่ยนะ คุณลองนึกดูพรรคชาติพัฒนาคุณคนก็จะนึกถึงแต่หน้าคุณสุวัจน์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพื้นที่ก็ยังอยู่เนี่ยโคราชอะไรซึ่งวันนี้โคราชก็ไม่เหมือนเดิมแล้วโคราชภูมิใจไทยก็แข็งแกร่งขึ้นนะเพื่อไทยเขาก็ยังรักษาฐานเขาได้อยู่พลังประชารัฐก็ยังมี
โคราช ค่ะ ค่ะ
กลุ่มก๊วนของคุณ วิรัตอะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงพรรคใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือการทะลุทะลวงทางการเมืองของคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภโดยการดึงคุณกรณ์เข้ามานะอย่างน้อยเนี่ยไม่มีอะไรเสีย
อืม
มีแต่ได้ครับได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาแหละมาก็ภาพ ภาพคุณกรณ์ก็ยังขายได้ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆนะแกก็ยังพอมีแฟนคลับอะไรของแกอยู่พอสมควรนะครับ ชาติพัฒนาได้ขยายตลาดนะ
อืมอืม
ไปไกลกว่าโคราชนะไม่มีคุณสุวัจน์ไม่เสียอะไรเลย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่ติดตามคุณกรณ์แล้วตั้งพรรคกล้าผมยังเห็นใน
ค่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก ผมเนี่ย
ค่ะ
ว่าที่ผู้สมัคร ระดับท้องถิ่นระดับอะไรต่างๆยังโฆษณาใน Facebook อยู่เลยใช่ว่าคนกล้ากทมอะไรอยู่เนี่ย
ค่ะ
ปัญหาคือคนเหล่านี้ จะตามมา
อืม
ด้วยไหม
ค่ะ
นะครับจะตามมาด้วยบทบาทอะไรยังไง
หรือจะไปอยู่พรรคอื่น
เออเนี่ยนะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่หลายพรรคอยู่เหมือนกันเนี่ยนะคะติดตามกันต่อไปนะคะ
ครับ